สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่ในขโมยอิตาเลียน brainrot รอบที่สอง ไปเล่นนอกรอบมาได้ brainrot God มาอย่างเยอะเลยครับ ดูดิได้มาอย่างเยอะเลย ดิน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 ดุน โคโคฟันโตอีเลฟานโต จิราฟันเตน ทั้งหมดนี้ได้มาจากเซิร์ฟวีคนอื่นที่แอบไปเล่น โคตรโชคดี คือได้เมื่อวานกับวันนี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู เรามาดู เครื่องประดิษฐ์ก่อน ว่า มีอะไรบ้าง ต้องการเก้าอี้ บางตัว brainrot God ออกมาก็ไม่มีเสียงนะ บางตัวก็มีเสียงอยู่ อันนี้คือตัวที่คราฟตัวเดียว เงินออนไลน์ไม่ได้ สามจุดสองล้าน โอดิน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 ดุน ตาลาเลโลตาลาลา ยีราฟ ยีราฟดวงจันทร์ โกโกฟันโตอีเลฟันโต ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแค่รอไอตัวมาเดโอ มาเตลออกแค่นั้นแหละ เพราะมาเตล มันหายากมาก ซึ่งเคยมีอยู่นะ นี่มาเตลอยู่ใกล้ๆกับทาราเลโรทาราล่า ตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นมาเตลสามตัว เพราะใส่หมวก เฮ้ยทำไมมันค้างอ่ะทุกคน เน็ตหลุดปะเนี่ย เดี๋ยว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  ทำไมตัวมันอยู่ตรงนั้นหลายตัวจังวะ ทุกคน อะไรเนี่ย What the hell oh my god อันนี้คือตัวล้มลากใหม่เหรอ โอ้ไม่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 ดีตัวทำไม อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้มี brainrot God ผ่านไป ทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมมันค้าง ไม่ใช่เครื่องคุณแต่มันคือเครื่องผม เพราะเน็ตผม หนึ่งขีด อะไรติ้งติ้ง อันนี้เซิร์ฟวิวคนเดียว มอมบัดดีโลโคโคดีโล นึกว่าตุงตุงกีวี ค้างบ่อยจัง จบ จบ มาเตโอ มาเตโอออกเร็วมาเตโอมาเตโอ มาเตโอ เป็นไรเนี่ยเครื่อง มาโอ้ย มาเตโอ มาเตโอมาเตโอ เร็วๆมาเตโอ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยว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  ขอขอเปลี่ยนก่อน เออ เออ คืออะไร กว่าจะไปได้ โดนขัง คือตอนนี้เน็ตขีดเดียวอ่ะ ฝนตกด้วยอยู่ไกลด้วย โอ้โกฟาโตอีฟาโตโอมาดี เมื่อไหร่เป็นดอทกอดจะมาเนี่ย มาเร็วๆมาเตโอ มาเตโอ อือ ตอนนี้ค้างมากเลย ต้องปรับตัวเนี้ย อืม ขนาดเก็บเงินยังค้างเลย ไม่ใช่ค้างแล้วลบตัวออกนะ สกินดูขี้เกียจมาก มะเตโอ อู้ บอมบาดีโลโกโกดีโล เบื่อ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 นูบินี่นี่พี่สนินทุกคนรู้หรือยังว่า ตุงตุงตุงซาฮุระ ได้ หายออกไปจากเกมขโมยอิตาเลียน brainrot และอีกหลายๆ map เลย ซึ่ง ผมรู้ว่าทุกคนอาจ ใครบางคนอาจจะยังไม่รู้ <gasps> ลียู ลียูคือตัวไหนวะ ลียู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  โลเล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  ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นตัวม้ากา ม้าชื่อว่ากา อันนี้ชื่อว่าลี ไม่เอา กากากา อันนี้ชื่อว่าคา คาวาโล ทำไมชื่อแปลกจังวะ คาวาโล อือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปรับเน้น ไปปรับแป๊บนึงก่อน โอเค กลับมาแล้ว ตอนนี้เน็ตเยอะแล้วนะครับทุกคน ในที่สุดเน็ตก็กลับมาเหมือนเดิม เน็ตเก่าโคตรช้าเปลี่ยนเน็ตละ อันนี้ใช้เป็นเน็ตเครื่อง อืมตัวอะไรอ่ะ ยังสงสัยตัวนี้ไม่หยุดเลยว่ามันตัวอะไร ตีตีบีคอง ตีตีบาคองหรือตีตีบีคอง บาคองหรือบีคองวะ ชื่อโคตรแปลก บาคองบีคอง แต่ก็ยังช้านิดนึง อืม ความหวังของคลิปนี้ก็คือ brainrot God ต้องการตาลาเลวตาลาลา บอมบดีโลโกโกดีบอมบดี ตัวอะไรวะหน้าตาโคตรแปลก กะกอนเดียวกะกอนละ บีนี่โกโกซีนี่นี่โอมาดิล รับประกันตำนานในสามนาที รับประกัน mythical ใน สิบสามสองนาทีบอมบาดีโลโกโกดีโลบอมบาดีโลโกโกดีโล กากาลีโลกากาลาบอมบาดีโลโกโกดีโล ออกละ บ๊ายบายนะทุกคน แค่นี้แหละ เกลือ บ๊ายบาย ออฟ.